ในที่สุด BaNANA ของเราก็ได้โล่เงิน 100,000 sub จาก YouTube แล้ว
ก่อนอื่นนะครับพวกเราทั้ง3คนต้องขอขอบคุณครั
ขอบคุณครั
บ
บ
ซึ่งพวกเรา3คนเนี่ยขอบคุณผู้ติดตามในช่อง BaNANA ของเรานะครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ครับช่อง BaNANA Channel ของเราครับมีผู้ติดตาม 100,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Subscriber
ไม่ใช่แค่เรานะทีมงานเราดีใจกันมาก
ใช่เราปิดออฟฟิศเลี้ยงกันไปเลย2 วัน
โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าพวกเราดีใจมากๆครับสำหรับการ
ใช่ครับ
support ของทุกคน
ครับ
ที่ติดตามนะครับกด follower subscriber ช่อง Banana Channel ของเราครับ
ช่วยไลค์ช่วยแชร์มา
ใช
ใช่
ตลอด
่
นะฮะคนที่เข้ามาดูรีวิวของเราหรือแม้แต่ลูกค้าครับที่ซื้อต้อง
อ่ะ
ครับ
ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆคร
จัริงค่ะขอบคุณจริงๆเอาจริงๆอ่ะถือว่าเราทุกคนอ่ะทั้งเราเอง3คนเนาะแล้วก็ทั้งทีมงานของเราเบื้องหลังเลยถือว่าทุกคนอ่ะทำงานหนักมากเพื่อจะให้แบบว่าเอ้ยคลิปออกมาแต่ละอย่างผลงานออกมาดีที่สุดใช่ไหม
บ ครับ ครับ ใช่แล้ว
เห็นพวกเราหน้ากล้อง 3-4 คนเนี่ยข้างหลังเนี่ยมีอีก 40-50 คน
โอ้
เยอะไป
เยอะไปนะ
เยอะมาก
โอเค
เรียกว่ากว่าที่เราจะมาถึงวันนี้ค่ะเรียกว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเราทำงานกันแบบหนักแล้วก็เต็มที่มากเพื่อจะให้แบบว่าทุกคลิปทุกผลงานของเราเนี่ยออกมาแบบเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
ถูกต้องครับผม
แต่ว่าปกติเราจะมารีวิวคลิปนี้เราไม่ได้มารีวิว
เฮ้ย
คลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้ากล่องนี้เลยค่ะ
โอ
กล่อง้แสนซับ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ใช่ได้มาแล้วที่กล่องจริงนะกล่องจริงเราตื่นเต้นเหมือนกันอยากให้ทุกคนตื่นเต้นพร้อมกันเนาะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะโดนัทจิงเกิลว่าบานาน่าของเราเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายสินค้าไอทีที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ โอ้
นี่โอ้โ
เป็นไงไม่มีใคร
จริง
ห
เยอะเท่าเราพอมีสาขาเยอะเนี่ยก็ YouTube เราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่จะบอกกล่าวโปรโมชั่นเด็ดๆแนะนำสินค้าดีๆรีวิวโดนๆมาให้
ใช่
ใช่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 เพราะทุกคลิปเนี่ยเราตั้งใจทำมาก
ถูกต้อง
จริงค่ะ
มีไม่ตั้งใจบ้างตั้งใจบ้างก็ออก
นะครับ
เฮ้ย
ไป
ก็เอาแล้วแต่ไปนะฮะเอ้ยตั้งใจทุกคลิป
ก็ออก
ตั้งใจ
ดิ
โอเค
ทุกคลิป
และแต่ละคนนะครับก็จะมีหน้าที่แล้วก็สิ่งที่ต้องดูแลนะครับในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเนาะอย่างผมเนี่ยเริ่มที่ผมก่อนเลยแล้วกันนะฮะอย่างโดนัทนะครับก็จะ
อ่ะฮะ ต้องดูแลลูกดูแลเมีย
ถูกต้องดูแลเมียก็ช่วงนี้ก็หนักหน่อยจะบ้าแล้วคุณเฮ้ยคนละส่วนอย่างแรกผมโดนัทครับดูในเรื่องของแกดเจิตหูฟังลำโพงคนที่สองนะฮะก็จะเป็นจิงเกิลนะจิงเกิลก่อนแล้วกัน
มีค่าใช้จ่ายเยอะชีวิตมีค่า เราเลย
จิงเกิล
จิงเกิลเนี่ยจะดูแลเรื่องสมาร์ทโฟน
โทรศัพท์ค่ะ
หลักๆเลย
ใช
ถูกต้องครับ
แล้วคน่ต่อมาจะเป็นพี่ครับผมแม็กซี่ทีกูรู
นะฮะก็จะดูแลเรื่องแบบหมอนวด
อวบยิ่งดีทุยไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ครับ
สินค้าก็จะเป็นพวกโน้ตบุ๊ก Surface อะไรพวกนี้จะดูแลส่วน gaming เนี่ยจ๋าๆเนี่ยยกให้อีกคนหนึ่งก็คือคุณจอห์นวาร์ก
คุณจอห์นวา
ว้าว
คุณจอห์นวาร์ก
คุณจอห์นวานี่เขาจะดูเรื่อง gaming โน้ตบุ๊กบ้าง gaming gear ด้วย
ใช่
แล้วก็จะมีคุณสนุกเกอร์ DIY Expert อีกคน นึง
DIY Expert ของเรา
DIY Expert นะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะดูเรื่องอะไรนะ
DIY
DIY คอมพิวเตอร์ DIY กับ gaming โน้ตบุ๊กเนาะ
ใช่
5 คนนี้นะครับก็จะผัดเปลี่ยนกันใน
ครับ
Banana Channel ของเราอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นี่
ซึ่งมีเบื้องหน้าแล้วพิธีกร5คนมีเบื้องหลังด้วยเริ่มคนแรกเลยทุกคนนี่พี่กิตของเราค่ะแล้วก็
ครับ ครับ พี่กีตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือ
พี่กิตค่ะมีพี่กิตพี่อ๋อง
ครับ
อันนี้เขาจะเป็นฝ่ายพวกครีเอทีฟ
เฮ้ยเดี๋ยวไออ๋องอะไรนี่ทำไมหน้ามันคล้ายจอห์นวาร์กจังเลยวะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
มัน
เอ้ย
คนเดียวกัน
คนเดียวมันเอาคนเดียวนะ
เอ้ย
คนเดียวกันคนเดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็ยังมีแบบว่าเบื้องหลังในการแบบว่าทำคลิปผลิตคลิปของเราก็คือฝ่ายตัดต่อ
ครับ
ตัดต่อมีใครบ้างมีนี่เลยพี่โจพี่นิกพี่คิวนะ3คนเป็นมือ
พี่โจ
สามคนและที่สำคัญก่อนไปถึงมือตัดเนี่ยทุกอย่างของ
ตัด
Banana Channel ต้องผ่านมือชายคนนี้
คนไหน
นี่
ตากล้องของเราคุณไม้เอง ถ้าภาพเบลอภาพอะไรก็ตากล้องมันคนเดียวเลย
ใช่คนเดียว
นะมัน
ใช่แล้ว
เลย
รับผิดชอบไปเลย
ใช่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดว่าถ่ายออกมาดีทีมตัดเราเยี่ยม
นี่
นะประมาณนี้เนาะ
ให้เครดิตทุกคนทุกคนเนี่ยช่วยกันทำออกมาให้คลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันออกมาได้คุณภาพมากที่สุด
วันนี้ทีมงาน ถูกต้อง
อย่างนี้ดีกว่าพี่แม็กซี่กับจิงเกิลเนี่ยพอจะจำกันได้ไหมว่าคลิปแรกที่เข้ามาทำเนี่ยคลิปแรกของตัวเองที่ปล่อยไปคือคลิปไหน
จำได้แม่นเลยพี่จำได้แม่นเลย
เออ
เป็นคลิปรีวิว PlayStation 4 ในรายการ100
นี่
ล้านวิวซึ่งตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าพี่แค่จะไปช่วยหรือไปดูเขาถ่ายกันนี่แหละ
อืม
แล้วทีนี้พิธีกรหลักแม่งแบบติดงาน
นี่ไง
เฮ้ย
อะไรอยู่นั่นแหละ
นี่ไง ดวงผีผลักครับเนี่ยคนมันจะได้ดังจะได้เกิดนี่ไง
แล้วทีนี้พอแบบรอ 2-3 ชั่วโมงยังไม่เสร็จอ๋องก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยมองซ้ายมองขวาไม่มีใครเอามึงแล้วกัน
กัน
มึงจะมายืนตรงนี้
เออ
<laughs> ก็ทำไปช่วยกันตอนนั้นมีแค่3คนเองพอมีอ๋องมีคิวมีพี่แต่ก็อีกคนพี่ดิวหลังจากนั้นพอได้เริ่มทำก็ต่อมาเรื่อยแหละ แล้วของโดนัทกับจิงเกิลยังไง
ของพี่โดก่อน
จิงเกิลก่อนจิงเกิลก่อนแล้วกัน
จิงเกิลอย่างเกิลเพิ่งมาไม่นานคลิปเกิลก็จะเป็นรีวิวสมาร์ทโฟนจำได้เลย vivo V21
อืม
ใส่ชุดสีฟ้าเองจำได้เลย
vivo V21 ของพี่คือคลิปนี้เลยครับคลิปบัวกาโมเป็นคลิปแบบหัวชาร์จ เป็นคลิปหัวชาร์จโปรโมทหัวชาร์จอันนั้นอะถ่ายกับพี่แม็ก
จำได้อยู่ต้องมากันตั้งแต่เช้าก่อนคนมาทำงานนั่นคลิปแรกโดนัทใช่ไหม
ฮามาก ฮามาก ถูก ใช่ใช่
นอกจากคลิปแรกก็อยากรู้ว่าแต่ละคนอ่ะมีคลิปไหนที่แบบว่าชอบที่สุดไหมพี่โด
เอาของพี่ก่อนแล้วกันชอบคลิปที่ทำงานร่วมกับสอดอตอนนั้นเราเป็นการ collab กันระหว่างสอดอสไตล์
อ่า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 
นะคลิปนั้นอ่ะผมชอบเพราะว่ามวลโดยรวมอ่ะทุกคนได้มีส่วนร่วมแบบมันค่อนข้างที่จะสนุกแล้วมันมีหลายฉากให้เล่น
ใช่
ชอบบทไหนที่สุดแล้วอ่ะ
เราชอบเล่นผมชอบเล่นเป็นบทตุ๊ด
ไหนโชว์
ผมจะบอกว่าคุณนะฉายที่สุดในบทนี้
จริง
ถูกต้องไม่ว่า
จริง
คุณ
ผมได้เล่นกี่ครั้งผมก็แกล้งมาก
เนี่ย
ถัดมาจิงเกิลอีกหน่อย
คนอื่นบ้าง
อ่ะถ้าอย่างเกินแบบล่าสุดเลยแล้วกัน อันนี้เพิ่งแบบว่า on ไปไม่นาน ไป one day trip กับ Oppo
โอ้
คือไม่คืออย่างเกินอ่ะเกินเพิ่งมาไม่นาน แบบน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ออกไปถ่ายข้างนอก แล้วก็แบบเหมือนได้ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ได้กินเยอะมาก เออ
เพราะเราสายกินสายเที่ยวอยู่แล้ว
เออ ใช่แต่ว่าเสียดายวันนั้นแบบร้อนไปนิดนึง แล้วก็เราอาจจะไปไม่ได้ครบมาก แต่ว่าก็สนุกอยู่ดี
ก็บอกตามตรงว่าเวลาเราไปกับแบรนด์เนี่ยเขาดูแลเราดีเราก็ทำงานให้เขาเต็มที่
เออเต็มที่
ถูกต้อง
อย่างคุณชอบคลิปไหนครับ
เออ
ของพี่เนี่ยจริงๆชอบหลาย ๆ คลิปเลยแต่ที่ชอบที่สุดเป็นคลิปตอนนั้นถ่าย Modern PC ให้กับ Intel จำได้ไหมที่เราเล่น Music Video กัน
อ๋อมีร้องแรปมีอะไรต่าง
คือปกติแล้วเราทำคลิปเนี่ยเราก็มารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยแต่ครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ ที่เราเคยทำ
เออ
ต้องลงเสียงเพลงต้องแบบได้ลองหัดแบบอะไรใหม่ๆอ่ะ
ก็คือเป็นพิธีกรแล้วนะครับเป็นนักแสดงแล้วเป็นนักร้อง
นักร้องด้วย
งานนี้ต้องขอขอบคุณดิวเอนทรี
ดิวเอนทรีดิวเอนทรี
ที่เป็นการ mix เสียงตอนนั้น
เออคือแบบมันได้ทำครบดีเหมือนเราถ่ายมิวสิกวิดีโอแบบเต็มรูปแบบเลย
ใช่ใช่
ก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ดีๆ ที่เลยลองทำพี่เลยชอบคลิปนี้มากที่สุด
แล้วอย่างนี้ก็ถามหน่อยมีใครรู้ไหมว่า ช่องของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็นับกันว่าพี่แม็กก็ต้องพอรู้แหละเพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสที่สุด
ต้องบอกเลยว่าเกินในมันตาถึงมาก จะถามเรื่องนี้นะต้องถามคนเก่าคนแก่อย่างพี่ พี่จำได้แม่นเลย
วันที่
เพราะว่าสคริปต์แม่งส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กูอ่านวันแม่นมาก
ยังไงวันไหน
Banana Channel ก่อตั้งครั้งแรกวันที่ 9 เมษายน 2015 ก็ถ้า 9 เมษายนที่ถึงนี้ก็ครบ 8 ปีพอดี
โอ้
ครบ8ปีพอดี
โอ้
ใช่ ซึ่งแต่จริงๆ ถ้าให้วัดว่าตั้งแต่พวกเราทีมงานเราเนี่ยทีมงานหลักปัจจุบันเนี่ยเข้ามาทำงานเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มตั้งแต่ประมาณต้นปี 2019 2019 ก็จะมีเนี่ยแหละ 4-5 คนในตอนแรก
ช่วง 3 ปีที่แล้ว
อ่ะใช่
3-4 ปีที่แล้ว
โดนัทน่าจะเข้ามาสักกลางๆ 2019 แล้วจิงเกิลก็จะมาช่วง
ใช่
ใช่
2021 ก็จะเป็นปัจจุบันนี้
อืม
full team
full team เลย
full team ในตอนนี้
อย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูการเติบโตของช่อง Banana Channel กันหน่อยดีกว่า ว่ายอด Subscriber เนี่ย มีการแบบเพิ่มขึ้นมาในปีต่อปีเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่บ้างเอาเปิดปีแรกครับ ปี 2015 เนี่ย ยอด Subscriber ในช่อง Banana Channel
กี่คนคะ
มีอยู่ 184 คนถ้วนครับ
โอ้โห
คือพอเรียกว่าตั้งช่องปุ๊บ มีญาติพี่น้องกี่คนมากด sub หน่อย
กดให้หน่อยสร้าง
รวบรวมมาได้ 184 คน
ใช่ไปดูปีต่อไปนี่ ปี 2016
ผ่านไป1 ปี
ผ่านไป1ปีนะครับ ปี 2016 นะครับ มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทั้งหมด 4,440 คน
โอ้
เป็นหลักพันแล้วเมื่อกี้หลักร้อยนี่หลักพันแล้ว
เฮ้ย ผมว่าเยอะนะ มาดูปีต่อไปปีที่ 3
ปีที่
2017 ครับ ยอด subscriber ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็น 8,317 คน
โอ้
เรียกได้ว่า
ครึ่งเลย
คูณสอง
คูณ
ใช่
คูณสองคูณสอง
สอง
นะฮะ
ไว้อยู่ไว้อยู่สี่
ปี 2018 นะครับ
อ่าฮะ
มียอด Subscriber เพิ่มมาเป็น 12,789 คน
โอ้หลักหมื่นแล้ว
แตะหมื่นแล้วแตะหมื่นแล้วแตะหมื่นแล้ว
หมื่นแล้วแต่หมื่นแล้ว
เริ่มมาเริ่ม
2018และสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ปีต่อไปโดนัท
ปีต่อไปนี่พี่แม็กเข้า
ไอปีต่อไปนะครับ
ปีต่อไปครับเข้าสู่ปีที่
มา
5 ของ BaNANA Channel ปีที่เขาเรียกว่าทีมงานปัจจุบันเริ่มจะเข้ามากันแล้ว เราก็เลยจริงจังด้านการทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ
อ่ะ
มีโดนัทเข้ามามีพี่เข้ามานะฮะในปี 2019 ครับผมยอด Subscribe เราเติบโตไปมากถึง 18,199 คน
โอ้
นะรวมกับของเดิมเท่ากับเรามี
เป็นเท่าไหร่ รวมของเก่า
Subscribe 30,000 นะฮะ
อุ้ย
988 คน
โอ้โห
โอ้ 30,000แล้ว
อันนี้ขึ้นมาเยอะมากนะ
คือเอาง่ายๆว่าอันเนี้ยมาให้ดูเพราะว่าคือตั้งแต่มีพวกกูในช่องดีขึ้น
จริง
นะฮะใช่
แค่นั้นเลยไม่ใช่มันเป็นการสะท้อนว่าถ้าเราจริงจังกับการทำงานของคอน
ใช
นี่
เทนต์
่
ตัวเลขมันขึ้นคือ 2019 ที่บอกว่าเราเพิ่งจะฟอร์มทีมขึ้นมา
เออ อืม
พอปี 2020 ปุ๊บเรามีการปรับผังรายการอะไรกันใหม่
โอ
อืม
นะเพิ่มเติมการคอนเทนต์ให้มันหลากหลายมากขึ้น
้
ครับ
ในปี 2020 เข้าสู่ปีที่ 6 ครับ
ค่ะ
เรามี Subscriber ที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ
โอ้
เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก 26,553 คน
โห
รวมแล้วเรามาครึ่งทางหน่อยๆ แล้วของแสน sub ในปี 2020 57,541 Subscriber
ดูปีต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ
ปีที่7ใช่ไหมคะของพี่โด
สำหรับปีที่ 7 ในปี 2021 นะฮะในปีที่แล้ว
ว้าว แทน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 
ก็ยังมีการปรับคอนเทนต์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับอย่างที่เห็นก็มีใสๆอย่างน้องจิงเกิลมาตัด
ใช่ ใช่
สาย
เลี่ยน
โอ
ถูกต้อง
้
หนุ่มๆบ้าง
นะครับ
ช่วยไหมเนี่ย
ทำให้ตากล้องเรากระชุ่มกระชวยแม่งทั้งวันเลย นะนอกจากมีจิงเกิลแล้วก็มีเขาเรียกว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นเช่น DIY Expert คุณซุกเกอร์
เออ อ่า
คุณจอห์นวาร์กที่เกี่ยวกับ
สนุกเกอร์
gaming gear ต่าง
ถูก
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าน่าจะหลากหลายที่สุดที่เคยทำมา
ต้อง จริงถือว่า
ใช่
ตั้งแต่
ครบครอบคลุม
ใช่
ใช่แล้วครับ
Subscriber ขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับโดนัท
อร่อย
Subscriber ในปี 2021 นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 95,457 คน
ได้แล้ว
ทีนี้มาดูนะครับจิงเกิลในปีที่ 8 เป็นไงครับ
ใช่ปีที่8ก็คือปีนี้ 2022 สดสดร้อนๆเลยค่ะเราก็คือทะลุแสน
ครับ
sub ได้กล่องนี้มาเลยค่ะ
Bravo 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 bravo
ขอบคุณทุกท่านมากใครที่ดูยังไม่ได้
ขอบคุณ
sub ก็เพิ่มให้เราหน่อย
sub ให้สักหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะได้มีคอนเทนต์พี่โดถอดเสื้อ
นะครับ เออ ใช่
อะไรอย่างงี้
เฮ้ย
นะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
กูปิดคนแรกเลย
เฮ้ย
แต่จิงเกิลเปิดค้างคนเดียว
ได้อยู่คือแบบหัวนมน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไร
อ๋อ เออ
จริงๆต้องบอกกันนะว่า YouTube ก็เร็วมากนะ
ใช่
พอได้ปุ๊บเขาส่งมาเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเรากำลังเตรียมโล่ให้คุณอยู่นะ
ใช
ไม่ต้องกลัว่ได้แน่ไอ้โปรดิวเซอร์เราจะแกะหลายครั้งแล้ว
ใช่
ใช่
ดีเรายั้งเอาไว้เรา
กว่าจะมีวันถ่าย
เอาคัตเตอร์ไปซ่อนไม่ให้มันหาเจอ
ถูกต้อง
มันจะแกะไม่ได้
จริง จริงจริง
คลิปนี้แหละฮะเราจะมาแกะกล่อง unbox นี่เลยเป็นโล่ YouTube ซึ่งเราได้มาแล้วแสน sub ครับ
ครับผม
คุณพร้อมกันหรือยังครับ
คุณพร้อมหรือยัง
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
เรายังไม่พร้อม
โอเค
พร้อม
เรายังไม่พร้อม
3 2 1
2 1ยัง
ยังเอาอะไรวะอุตส่าห์กรีด อะไรวะเนี่ย
อันนี้เรียวนะอันนี้เรียว
โอเค
อันนี้เรียวอันนี้เรียว
3 2 1
นี่
อะไรเนี่ยโอ้ย
เกือบจะใช่เกือบจะใช่
เอาไป cer มาดูก่อนเอาไป
ใบเซอร์มาดูก่อน
cer ใบ cer นี่
ของจริงหรือเปล่า
มีภาษาไทยด้วย
เฮ้ยมีภาษาดีนะที่
ใช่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 
YouTube
มีภาษาไทย
เพราะว่า
ไม่งั้นเราอ่านไม่ออก
ถูกต้อง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เนี่ย ภาษาอะไรเขียนมาว่าวัดเสมียนนารีไปทางไหนคะ
ไม่ใช่
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
โอเคโอเค
ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวยายฟังเขาหลักๆคือเขาขอบคุณว่า
มา
อืม
ให้คุณภูมิใจได้เลยว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว
อืม
นะคุณมาถึงแสนคนแล้วถ้าเกิดว่าผู้ติดตามแต่ละคนมีค่าเท่ากับ1ปีแสงผู้คนเหล่านั้นคงพาคุณเดินข้ามทางช้างเผือกได้แล้ว
ในใบเล็กเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นในด้านยอดผู้ติดตามครับ
อืม
อืม
เรารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของคุณและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงเวลารับรางวัลที่น่าจดจำในครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์อันแสนพิเศษสำหรับคุณรางวัลนี้ได้รับการตรวจสอบและบรรจุหีบห่อเพื่อการจัดส่งอย่างพิถีพิถัน
อืม อืม CEO YouTube เนี่ยลงชื่อให้เราเลยตรงนี้นะ CEO YouTube คือคุณซูซานวอชซิสกี้
ถูก ต้อง นี่
ขออีกรอบขออีกรอบ
เป็นอะไรกับพี่เป็นอะไรกับพี่เป็นอะไรกับพี่
มองกล้อง
ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกัน
คุณซูซานวอชซิสกี้นะ
เออ
CEO YouTube เขาก็อวยพรให้เราเขาบอกว่าเขาก็จะรอดูความสำเร็จขั้นต่อไปของเรา
นี่ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาเอามันออกมาดูข้างนอกกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะ
ใช่
ไม่หล่นนะ
ต้องทำยังไงเอ่ยต้องอย่างนี้เนาะ
ไม่หล่นนะ
อืม
ปึ๊บ
โอเคเก่งมากแม่
นี่
นี่ครับ
ว้าวต่อไปนี่คือจะเป็นอะไรอ่ะเราได้เหลือสีทอง
จะมีสีทองและแบบเพชรรออยู่เราในภายภาคหน้า
คือถ้าเกิดสีทองมันจะต้องเป็นกี่ซับนะ
ใช่ 1 ล้านซับ
ล้านซับ
โอ้โห
เอาออกจากพลาสติก
นี่
เอาออกเลย
เลย
นี่ครับนี่ด้านหน้าเขียนว่าไงครับพี่แม็ก
อ่ะ
เขาบอกว่า presented to BaNANA for passing 100,000 subscriber
เฮ้ยรู้สึกเหมือนได้รับแชมป์ถ้วย
อืม
แชมป์
แชมป์
โอ้โห
ใช่ ชู
ผมดีใจมากนะ
ดีจัง
ก่อนเราจะปิดคลิปกันไปครับ
เออ
ครับผม
อยากให้พูดความรู้สึกกันสักหน่อยนะทีละคนเลยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างสำหรับการที่ได้รับโล่เงินถึงแสนซับเราเดินทางมาถึง
อ่า อ่า
เออ
จุดนี้แล้วเนี่ย
อืม
นะครับเอาที่พี่แม็กก่อนเลยก็ได้
ก็สำหรับพี่ก็ถ้าให้พูดตรงๆแล้วขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามา
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำมันก็เป็นฟันเฟืองอันหนึ่งที่สุดท้ายเราก็ได้เห็นว่ามันออกดอกออกผลเป็นอะไรบ้างไม่ต้องใส่ซาวน้ำตากูไหลจริง
เออ
สุดท้ายพอเราทำไปปุ๊บมันมาถึงจุดที่มันพอมีอะไรให้เราภาคภูมิใจได้บ้างกับทีมอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ย
จิงเกิล
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ส่วนตัวผมเองรู้สึกดีใจมาก
อืม
อืมอืม
ที่เนี่ยถือว่าให้โอกาสเรา
อืม
อืม
นะครับแล้ว
อ่า
อืม
ก็ทีมนี้ก็ให้โอกาสเราด้วย
อ่า
นะครับในการทำแบบรีวิวหรือว่าอะไรหลายอย่างมีอะไรให้ทำมากมายอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าเราได้ทำหมดทุกอย่างมันก็เป็นกำไรของเราแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งที่เราเดินทางมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าดีใจมากขอบคุณทุกคนที่
อ่า อ่า
support กันมานะครับกด subscribe
อืม
อืม
กันมานะครับผมขอบคุณมากๆ
อืม
มาตาจิงเกิลแล้วแหละ
ก็ ถึงแม้ว่าก็คือเราเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาแบบว่าไม่นานมากไม่กี่เดือนเองแล้วก็ ไม่รู้อ่ะ
นะ
พูดแทนทีมก็ได้แทนทีม
จากใจ
โอเคก็คืออย่างก็เนี้ยกันเพิ่งมาว่าแบบตอนปี 2021 อะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่นานแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่าดีใจมากที่แบบว่าเราอ่ะได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้รู้ว่าแบบว่ากว่าจะแบบว่ามันเป็นเงี้ยมันต้องทำอะไรบ้างแล้วสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยมันต้องเขียนยังไงมันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเราได้เปิดโลกหลายๆอย่างเกี่ยวกับพวกแบบว่าอุปกรณ์ไอทีมากขึ้นเมื่อก่อนคือแบบไม่รู้อะไรเลยเราก็ได้แบบพี่ๆอย่างทุกคนเลยจริงๆเชื่อว่าไม่ใช่แค่เรา3คนที่จะบอกว่าดีใจก็เชื่อว่าทั้งเราแล้วก็ทีมงานของเราอ่ะดีใจทุกคนที่แบบเฮ้ยมาถึงตรงนี้นี่แต่ละคนคือเขาเริ่มมาก่อนเกิลอีกอ่ะเขามาก่อนเกิลเขาน่าจะแบบว่าความลำบากงานหนักอะไรเงี้ยแต่ละช่วงน่าจะแบบว่าหนักวันนี้ก็คือเย้
คลิปนี้นะครับก็เท่านี้แหละฮะ
ไม่เท่านี้
เดี๋ยวจะมารีวิวมา unbox ตัวนี้ให้ดูนะครับสำหรับ
เรามา เป็นการเฉลิมฉลองและขอบคุณแฟนๆไปในตัว
ใช่เป็น celebrate ในตัวนะครับผมยังไงเนี่ยใครที่ทำช่อง YouTube อยู่นะครับแล้วอยากจะถึงแสน sub แบบพวกเราเนี่ยก็พยายามเข้านะครับ
พยายามเข้า
นะครับเป็นใจ
ใช่
ซับ
ช่วย
มาซับกลับไม่โกงนะ
นี่
เออ
ลงช่องมาได้
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอชมกันต่อไปว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะรีวิวอะไรจ
อืม
ครับผม
ะมีอะไรดีๆโปรอะไรดีๆมาบอกกันอีกนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับไปแล้วครับเรา3คนกับทีมงานลาไปก่อนสวัสดี
อืม
สวัสดีครับ
ครับ